สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็น EP ต่อเนื่องจากการวาดสนามแล้วก็นำตัวละครมาวางไว้ 2 ตัวนะคะ ในวันนี้ก็คือเราจะให้ตัวละครนะคะ ทั้ง 2 ตัว ตัวละครทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ที่เป็นรูปคนกับลูกไก่ เราจะให้ 2 คนเนี้ย ตัวละคร 2 ตัวละครเนี้ยพูดคุยกันนะคะ ตัวละครที่ จะกำหนดน้องกำหนดตัวไหนก็ได้เป็นตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 น้องจะใช้เป็นตัวละครตัวไหนแบบไหนก็ได้หมดเลย ให้คุยกัน 3 ประโยคนะคะ เริ่มนะคะ อันดับแรกให้ คลิกเหตุการณ์ ในโปรแกรมเนี่ย ในโปรแกรม Scratch เนี่ย สิ่งที่จะเริ่มทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรากดธงสีเขียวใช่ไหมคะ เราสังเกตตรงนี้ด้วยนะว่าเราอยู่ตรงลูกไก่หรือคน ถ้าเกิดน้องอยู่ที่ลูกไก่แสดงว่าโค้ดที่น้องเขียนเป็นโค้ดของลูกไก่ ถ้าอยู่ที่คนก็เป็นโค้ดของคนนะคะ ถ้ากดธงสีเขียวตรงเนี้ยเมื่อไหร่เราจะให้ตัวละครที่อยู่ตรงหน้าจอพื้นที่ที่มันรันแล้วเนี่ยให้ทำงานอย่างไร เมื่อกี้ครูบอกว่าต้องการให้ตัวละครพูดคุยกันวิธีการอันดับแรกก็คือ เลือกว่าเราจะใช้ตัวละครไหนก่อนเป็นการพูดก่อน ครูจะให้ลูกไก่พูดกับมนุษย์ก่อน ลูกไก่พูดว่าสวัสดีใช่ไหมคะ อันดับแรกคือต้อง เมื่อคลิกธงสีเขียว เมื่อคลิกธงสีเขียวจะอยู่ที่เหตุการณ์เห็นไหมคะ ลากมาไว้ฝั่งนี้ได้เลย เมื่อคลิกธงสีเขียว เราบอกว่าจะให้ลูกไก่พูดคำว่าสวัสดี สวัสดีจะอยู่ที่รูปลักษณ์เห็นไหมคะ อยู่ที่รูปลักษณ์ คำว่าสวัสดีมี2ตัว พูดสวัสดี2วินาทีกับพูดสวัสดี มันแตกต่างกันยังไงนะคะ2ตัวนี้ คำว่าพูดสวัสดี2วินาที เมื่อครบ2วินาที ข้อความคำว่าสวัสดีจะหายไป แต่ถ้าเกิดคำว่าพูดสวัสดี แล้วไม่มีเวลากำกับอยู่ข้างหลัง หมายความว่าข้อความที่เป็นคำว่าสวัสดีเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด โอเคไหมคะ สิ่งที่เราจะใช้คือตัวที่1ค่ะ พูดสวัสดี2วินาทีแล้วให้ข้อความหายไป ดึงมาเลยค่ะ กดค้างไว้ในมือถือก็เหมือนกันนะคะ กดค้างไว้แล้วลากมาไว้เลยค่ะ ตอนนี้คำสั่งใหม่โค้ดหมายความว่าเมื่อน้องคลิกธงสีเขียว เมื่อน้องคลิกธงสีเขียว ลูกไก่ตัวนี้นะคะ จะพูดว่าสวัสดี2วินาทีแล้วข้อความจะหายไป สวัสดีจะขึ้นมาประมาณตรงนี้ เดี๋ยวมารันดูนะคะว่าผลเป็นยังไง ครูกดธงสีเขียวนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เขาก็จะหายไปเมื่อครบ 2 วินาที ถ้าเกิดน้องต้องการให้เขาพูดนานกว่านี้ ก็เป็น เพิ่มเวลาวินาทีได้ เมื่อลูกไก่บอกว่าสวัสดี มนุษย์หรือตัวละครตัวที่ 2 ก็ตอบว่าสวัสดีครับ ครูก็จะคลิกไปที่ตัวละครอีกหนึ่งตัว แล้วเมื่อคลิกธงสีเขียว เราจะให้ ตัวละครอีกหนึ่งตัว สวัสดีครับ ลูกไก่ วิธีการนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกไปที่เหตุการณ์ เหมือนเดิมเลย คลิกไปที่เหตุการณ์ เลือกเมื่อคลิกธงสีเขียวลากมาวางค่ะ เมื่อคลิกธงสีเขียว เราจะให้ ตัวละครตัวที่ 2 พูดว่าสวัสดีครับลูกไก่ สวัสดีครับลูกไก่ นะคะ เมื่อคลิกธงสีเขียวก็จะขึ้นคำว่าสวัสดีครับลูกไก่ 2 วินาทีแล้วหายไป ครูกดธงสีเขียวเพื่อทำการรันโปรแกรมดูนะคะ ว่าผลที่ครูเขียนจากโค้ดเนี่ยมันเป็นยังไง คลิกปุ๊บ สวัสดีทั้ง2ตัวเนี่ยเป็นยังไงคะ สวัสดีเป็นยังไงคะทั้ง2อันนี้ มันซ้อนกันเลยถูกไหมคะ เมื่อซ้อนกันแบบนี้ ลูกไก่ก็สวัสดี ตัวละครอีกตัวก็สวัสดีครับ ลูกไก่พร้อมกันแบบนี้ ถ้าน้องทำแบบนี้ผิดนะคะ ทำไมเราจะแก้ไขยังไง เดี๋ยวมาดูค่ะ ในขณะที่ ครูสมมุติว่าเวลามี 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ สมมุตินะคะ ใน 5 วินาทีเนี้ย ขอขยับ ในนี้ดีกว่า 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ ใน 5 วินาทีนี้ อันดับแรกน้องบอกว่าลูกไก่ ลูกไก่ กับคน ในวินาทีที่ 1 น้องก็ให้ลูกไก่บอกว่าสวัสดี ครูขอติ๊กแบบนี้นะคะ 1 กับ 2 น้องให้ 2 วิเมื่อกี้ ให้ขึ้นคำว่าสวัสดี พอมาเป็นของคนอีก น้องบอกว่าในวินาทีที่ 1 กับ 2 น้องบอกว่าให้ขึ้นคำว่าสวัสดีอีก เวลามันชนกัน เห็นไหมคะ พอเวลาชนกันวิธีการแก้ไข น้องจะให้ใครพูดก่อน ถ้าน้องบอกว่าให้ลูกไก่พูดก่อน แสดงว่าในวินาทีที่ 1 กับวินาทีที่ 2 ของคนจะต้องมีการรอ 2 วินาทีนี้ ให้ลูกไก่เนี่ยพูดให้จบก่อน แล้วพอมาวินาทีที่ 3 ถึงจะพูดคำว่าสวัสดีลูกไก่ แต่ถ้าน้องใช้ 1 วินาทีเนี่ยมันจะเร็วมากก็เลยให้เป็น 2 วินาที สวัสดีลูกไก่ แสดงว่าลูกไก่เนี่ยเขียนโค้ดสวัสดีได้เลย แต่เมื่อเป็นโค้ดของคนจะต้องรอก่อนใน 1-2 วินาทีนี้ ส่วนวินาทีที่ 3 กับ 4 จึงจะให้คนพูดคำว่าสวัสดีลูกไก่ได้ โอเคนะคะ มาลองกันค่ะ ตอนนี้เราต้องการให้ลูกไก่บอกว่าสวัสดี ลูกไก่บอกว่าสวัสดี 2 วินาที แสดงว่าเราต้องไปแก้ที่ตัวละครตัวที่ 2 ครูให้เป็นคน ก็ไปคลิกที่คน ในขณะที่ลูกไก่สวัสดี เมื่อคลิกปุ๊บลูกไก่สวัสดีเลย หลังจากตรงเนี้ยน้องต้องเอารอมาต่อก่อน จึงจะให้คนพูด ครูไปที่รอนะคะ รอจะอยู่ที่ตัวควบคุม รอจะอยู่ที่ตัวควบคุม ตรงนี้นะคะ รอจะอยู่ที่ตัวควบคุม ตรงนี้ตัวควบคุม แล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ รอตรงนี้เป็น 1 วินาที เมื่อกี้ครูบอกว่าเวลารอให้ใช้กี่นาทีได้ 2 นาที 2 วิ ไม่ใช่ 2 นาที 2 วินาที แล้วก็ลากมาต่อได้เลยค่ะ ลากมาต่อได้เลยค่ะ กดค้างไว้แล้วลากมาต่อ ทีเนี้ยในการต่อเนี่ย เราจะต่อไว้ข้างบนหรือข้างล่าง เราจะต่อไว้ข้างบนหรือข้างล่าง เมื่อกี้เราบอกว่าจะให้เขารอใช่ไหมคะ รอก่อนหรือรอหลัง ก็รอก่อน แสดงว่าเราก็เอารอขึ้นไปไว้ข้างบน โอเคไหมคะ ก็ลากขึ้นไปไว้ หลังจากนั้น น้องก็เปลี่ยนวินาทีตรงนี้ได้เลย คลิกเป็น 2 วินาที รันนะคะ สวัสดี แล้วก็สวัสดีครับลูกไก่ โอเคนะคะ ผลการรันก็คือไม่ชนกันเรียบร้อยแบบนี้ ไม่ชนกันแล้วสำหรับ EP นี้นะคะ ครูก็ให้น้องฝึกทำการคุยตัวละคร ให้น้องสลับกันพูดนะคะ ระหว่างตัวละครที่ 1 กับตัวละครที่ 2 หลังจากนั้นแล้วส่งในลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนวิธีการพูดคุยเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ